สวัสดีทุกท่านทาง sport to you ครับ พบกับป๋าวันนี้เสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก โอ้โห คู่บิ๊กแมตช์นะครับ ระหว่างทางด้านอาร์เซนอลกับสเปอร์นี่ นอกจากจะเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์แล้วยังเป็นเกมชิงจ่าฝูงด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้อาร์เซนอลนำจ่าฝูงอยู่ สเปอร์ไล่มาที่ สาม ถ้าเกิดมีผลแพ้ชนะนี่ สเปอร์แซงได้เลยนะครับ หรือถ้าอาร์เซนอลชนะก็ฉีก นำจ่าฝูงต่อไปอีกแน่ๆหนึ่งสัปดาห์นะครับ เอาล่ะคู่นี้ต้องบอกว่าก็พร้อมพอๆกัน อาร์เซนอลนี่เกมรุกอยู่ครบกาเบรียลเชซุสหน้าเป้า หน้าต่ำมีทั้งกาเบรียลมาร์ติเนลลี่โอเดกาดแล้วก็บูกาโยซาก้า กลางรับก็จะมีกรานิตชาก้าเป็นตัวหลักแผงหลังก็วิลเลียมซาลีบา แบ็กเป็นโตมิยาสุนะครับ มาคายาส เบนไวท์ อารอนแลมสเดล แน่นมากๆ อาร์เซนอลนี่มาจากผลงาน ชนะรัวๆ สี่ นัดจาก ห้า เกมหลังสุดนะครับ ไม่มีเสมอ มีแพ้ไปเกมหนึ่งก็คือเจอของแข็งครับ แพ้แมนซิตี้วันนั้น หนึ่งสาม นะครับ ผลงานดูดีจริง ชนะมา สอง เกมติด ชนะเบรนท์ฟอร์ด สามศูนย์ ชนะซูริกในยูโรปาลีก สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนสเปอร์ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันนะครับ เกมล่าสุดพวกเขาถล่มเลสเตอร์กระจายเลย ห้าหกสอง ในพรีเมียร์ลีก เลสเตอร์ปีนี้น่าเป็นห่วงจริง ชนะ สาม จาก ห้า เกมหลังสุด มีหลุดเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นะครับ แพ้คือแพ้ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกท้ายเกมให้กับ Sporting Lisbon วันนี้ทีมของคอนเต้ก็ค่อนข้างที่จะครบเช่นกัน ผู้เล่นตัวหลักๆลงได้ครบเกมรุกก็วันนี้น่าจะเป็น ริชาร์ลิซอนเล่นกับแฮร์รี่เคนไปเลย ตัดคูลูเซฟสกี้สำรองไปก่อน แล้วก็มีมีใครอ่ะ มีทางด้านซองฮึงมินอีกคนหนึ่ง กลางรับก็จะเป็นเปียร์ฮอยแบกโรดริโกเบนตันคู ส่วนแผงหลังนะครับคริสเตียนโรเมโร เอริกไดเออร์ เกมองลองเล่ช่วยกันทำหน้าที่นะครับ คู่นี้ต้องบอกว่า ยักษ์ชนยักษ์นะสองทีมใหญ่โอกาสบอลมันสามหน้า แต่ป๋าว่าอย่างไรก็ดีโอกาสเสมอก็มีสูงสุดอยู่ดีนะครับอาร์เซนอลไม่ใช่ว่าจะเชือดสเปอร์ได้ง่ายๆนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งมองไปที่หงแดงลิเวอร์พูลวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางไบรตัน ลิเวอร์พูลเนี่ยเตะเกมล่าสุดก็คือศึกแชมเปี้ยนส์ลีกพรีเมียร์นี่ไม่ได้เล่นมานัดนึงแล้ว นะครับ พวกเขา เฉือนอาแจ็กซ์ในช่วงท้ายเกมสุดๆเลย สองประตูหนึ่ง ถือว่า ผลงาน สาม นัดหลังนี่ฝืดไปหน่อยนะครับ ชนะได้เกมเดียว ก่อนหน้านั้นโดนนาโปลีไป สี่หนึ่ง แล้วก็ส่งเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ อย่างไรก็ดีวันนี้เกมรุกก็โอเคครับหลุยส์ ดิอาซน่าจะได้เล่นกับโชต้าแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับ กลางก็จะมีอย่างฟาบินโย เทียโกคันตาร่าแล้วก็ท่านฮาวิเอเลียตส่วนแผงหลังเหมือนเดิมครับฟานไดยืนกับโจโกเมส ขณะที่ไบรตันเปลี่ยนกุนซือใหม่นะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแรกของโรเบร์โตเดแซร์บี กุนซือชาวอิตาเลียนที่เข้าไปทำหน้าที่รับงานแทนแกรมพอตเตอร์ซึ่งย้ายไปเชลซี ต้องดูว่าเขาจะปรับอะไรมากไหม ถ้าไม่ปรับจะดีที่สุด แต่ถ้าปรับก็วงแตก แนวรุกยังมีดานิเวลเบกเป็นตัวเป้า กลางก็มีเลอันโดทรอสซา มีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ แผงหลังก็ประกอบไปด้วยเฟลมัน ลูอิสดัง แล้วก็อดัมเว็บสเตอร์ คู่นี้ต้องบอกว่า ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ห่างจากทางด้านไบรตันแอนด์โฮฟเท่าไหร่ เพราะว่า ไบรตันผลงานช่วงหลังดีมากนะครับ ห้า นัดหลังสุดชนะได้ถึง สี่ แพ้เกมเดียวก็คือวันที่แพ้ฟูลแลม สองหนึ่ง ก็โดนแพ้แบบเฉือนๆนะ ผลงานดีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างไบรตัน ป๋าว่าทรงยังดีอยู่ถ้าแพ้ไม่น่าเกิน หนึ่ง ประตูนะครับลิเวอร์พูลเองก็ ไม่ถึงกับดูดีมากอะฝืดๆฟอร์มช่วงหลัง แล้วเดี๋ยวมีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์รออยู่ด้วยนะครับ ทีมปีนี้ก็ drop ไปจากปีก่อน ดังนั้นไบรตันน่าจะมาได้ดี สอง ทีมครับวันนี้ โอ้โห มองไปที่บอลรองทั้งสองทีมเลยป๋า ทั้งสเปอร์แล้วก็ไบรตันเราอย่าลืมนะครับ ฝากไว้เหมือนเดิมกับกลุ่ม ไลน์ แอด ไลน์ แอด sport to you ทักมาเป็นเพื่อนกันมาลุ้นฟุตบอลด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ